เด็กๆเค้กมาแล้วค่ะ ค่ะวันเกิดวิปครีมค่ะ ทุกคนคะ เมื่อกี้แม่ดีมลืมถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่ดีมแล้วก็พี่ไวเมาแล้วก็น้องวิปครีมนะคะ วันนี้วันเกิดวิปครีมค่ะ เย้ วันนี้เราจะเป่าเค้กกันไหมคะพี่ไวเมา เป่าเนาะเดี๋ยวเราไปเป่าเค้กกันนะคะ ทุกคนคะ เมื่อกี้แม่ดีมลืมถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ เพราะว่าคุยกับเพื่อนแม่ดีม เพลินไปหน่อยเลยไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ดีมจะถ่าย คลิปวิดีโอ ตอนที่พี่เมาส์กับวิปครีมกินไอติมนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ดิมจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ โอเคไหม โอเคค่ะ บ๊ายบาย เด็กๆจะกินไหมคะ ตอบแม่หน่อย กินไหมคะ เมื่อวานนะคะ เป็นวันเกิดวิปครีม แล้วทีนี้ เป็นวันเกิดเพื่อนแม่ดีมด้วย แม่ดีมก็เลยวิดีโอคุยกับเพื่อน เมื่อวานเราเป่าเค้ก พร้อมกันกับน้าไมายเราวิดีโอคอลคุยกัน ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเป่าเค้กเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปเป่าเค้ก วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปตอนกินเค้กค่ะ อร่อยไหมคะเด็กๆ ขอบคุณเค้กน้ำไม้นะคะ เกิดวันเดียวกันแถมสั่งเค้กให้วิปครีมด้วย ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินเค้กไอติมก่อนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม กดไลค์
กดแชร์เดี๋ยวค่อยเจอคลิปหน้ากันเลยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายกันเลยบ๊ายบาย